Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.
สวัสดีครับ วันนี้บ้านผมได้โดน raid มาดูกันครับว่าบ้านจะแตกหรือเปล่า
ไป
ใต้สะพานเลยสะพานในเนี่ยข้ามน้ำเนี่ย
พี่กับพี่ดูละ
มีกล่องอยู่
ออกไปแล้วพี่โต
เอาเลยอยู่มา
ผมว่ามันมาทำเตียงมาทำเตียงอยู่ในนั้น ทำเตียงอยู่ในโรงรถเมื่อกี้
วิ่ งตามผมมาเลย
โอ้
เราไก่อะตรงข้ามบ้านเรามี โอ้ย สถานีตำรวจว่ะยีน
เดี๋ยวพี่
เสียงกลางเลย
เฮ้ย ซ่อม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 
เอาแตกแล้วซ่อมซ่อมซ่อมมา ไอ้ที่กูอยู่ข้างบนซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
ไอ้พวกเปรต ออกไปถ่ายหน่อยเร็ว ซ่อมธงช้า
มาแล้วมาแล้ว
หน้าบ้านวิ่งอยู่ตัวนึง
ไอ้เหี้ย กำแพงบ้านแม่งขอแม่งบั๊กอีกแล้วไอ้สัตว์กูตกเดี๋ยว
แสดงว่าเมียไหนแตกเพิ่มอีกแล้วดิ
เออ ก็เป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย แล้วแม่งร่วงลงมา
เอาตายหมดแล้ว
เอาหมดละ บ้านไปแล้วไปเคลียร์เตียงมันกัน
พวกเราอะล่ะ
ไม่พวกมัน
ไม่มันอะ
หาตำรวจ เตียงมันอยู่ตรงลงรถ
เบียร์เหรอ
W
ไอตัว RPG นะ
เบียร์ด้วยกันนะ
ตัวพีจีอยู่ตรงกูนะ
สองตัวเลยโซ่ไอ้เหี้ย
มันไปเกิดละ
ปืนเพียบเลยนะกลางถนน
เพียบจริง
เดี๋ยวกูช่วยลงไปเก็บ เหี้ยปืนรับ100%มาพี่เบียร์ หมดละ อุ๊ย
เฮ้ยเอา RPG ยิงเลยว่ะ
กู เออ มาเร็วมาช่วยหน่อยเร็ว
เดี๋ยวปัด
ไม่เห็นไม่เห็น
กูมองไม่เห็นตัว
กูก็ไม่เห็น
ไอ้เหี้ย ในบ้านปะวะ
ว่าไปเลยอ้อมมันอ้อมมันอ้อมมัน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ในกลางบ้านนะ อืม
เห็นก็ดีจังวะพวกมึงอะ
ไม่เห็น
กลางหมู่บ้านมีอีกตัวหนึ่งนะ แล้ว
โอ้ยมันยิงจากโคตรไกลอ่ะ
อันนี้โซ่ยิงนะ
จนได้ หาตัวไม่เจอจริงๆว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยทำไมมัน
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ปืนไปไหนวะเนี่ย
มันวิ่งไประวังระวังอู้อ้าอู้อ้าระวัง เฮ้ย เอ้า โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ได้ขึ้นปืน อู้อ้านะบ้านตรงกลางถนนเลย
โอ้ยกูเพิ่งได้ปืนกูไปเก็บปืนไปเอาปืนดีกว่าเหี้ย
โอ้ยเฮียบนหลังคา
เอากันมา น่าจะจำกัดแค่แบบพวก C4 อะไรพวกนี้อะนะ
เออ
ปืนก็ซื้อแม่งเลย
จริงจริง
สนุกคนเลดอะดิ
ก็คือมันไปเลยไงนัวๆไป เอาให้มันกันไปเลย มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว
บอลมันอยู่แถวเดิมเต็มเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแถว market แม่งอยู่ในบ้านไอ้สัตว์รอในบ้านเลย เอาไปใส่
มันอยู่บนหลังคา
หวยเยอะเกิน
หลังคาตาย
ไว้
ตายตายหนึ่ง
เออ
ก็มึงดูบ้านกูด้วยเผื่อไป เปิดฝั่งนี้มา
อืม มีใครอยู่ในบ้านบ้างเอาเข็มให้หน่อยเดี๋ยว เกิดเช้าอะตอนนั้น
โซ่มาหากูแล้ว
อ๋อเออไปแล้วมาไปแล้วมาเข้าไปแล้วมาเข้าทางนู้นน่ะดิกำลังลงไปช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องได้อยู่
บ้านเรามีเข็มด้วยเหรอวะ
มีพี่แคมป์มันขายไปเยอะอยู่
ไม่เคย ไม่เคยได้ใช้เลยพี่
ตายตายตาย
สวย
กูขอด้วย
ศพพี่ยังไม่มีใครมาเอาใช่ปะ
โอ้ทันว่ะโซ่มึง
ยิงอะไรอะ
โซ่หลัง เอ้ามึงไม่ผ่านมาได้ไง
อะไร
อยู่ตรงลงไม้ตรงลงไม้
ตายตายตายวิไอ้เหี้ยสไนคอใหญ่เลย
ก็ลงเอา
ไอ้ตัวยิงมึงอะตายแต่โดนสไนอีก
จากไหนนะทนายมัน
อุ้ยโอ้โห ข้างบ้านเลยครับ
ข้างบ้านฝั่งไหน
ในเมืองอะ
ตาย
ไหน
<coughs> สไนตายไปได้บอล
เขาล็อกไว้
เอาระเบิดไปดักมันดิยีนดักประตูมันได้ไม่ต้องขาย สถานีตำรวจตาย หลังคาตาย
ไหนวะนะ
โหแม่งเจอระเบิดใบกระเป๋าเลย
บ้านเซมเบ้หรอวะ มองไม่เห็นแล้ว
อัด replay ย้อนหลังไม่ติดว่ะหายแล้ว เฮ้ยพี่เอฟหลังเราพี่เอฟระหว่างเราสองคน
ระหว่างเราสอง
โอ้กูตาย
กูได้ยินแต่เสียงปืนแต่กูไม่เห็นตัวมันละ
คุณโซ่หลังคุณโซ่หลังคุณโซ่มีคนโดดร่มลงนะแต่ไกลไม่ไกลไม่ไกลมาก
มีกล่องอยู่หลัง
อืม
มีกล่องอยู่หลังบ้านกล่องหนึ่งประตูแรกเลย
ไอเอฟตาย มันชื่อเอฟเหมือนกันอะ
ก็ว่าอยู่ทำไมยังไม่ตาย
ขอเก็บก่อนนะสักครู่ เก็บเงินเพียบเลย
เดี๋ยวละ
วิเฮียถนนวิ่งมา
หลุดว่ะ
ถนนด้านหลังวะ
หายแล้ว
เออเหมือนมันวิ่งไปเอาปืนปะวะ ใช่ใช่มันวิ่งไปทางปราสาทเว้ยไปเอาปืนแน่เลย เนินตรงปราสาทอะเนินล่างปราสาท
เฮ้ยพี่คุณโซ่อยู่แถวคุณโซ่เลยปะ ผมดำไม่ใช่คุณโซ่ แต่ว่าคุณโซ่อยู่ไหนวะลืมละ เมื่อกี้ใกล้มากเลยเจอ
เออคนยิงอาร์พีจี ไอ้สัตว์ฝั่งขวาฝั่งขวากับฝั่งริมนั้นละ เฮ้ย
โอ้โหตรงผมเลยเฮ้ย
มันตายยัง
ยังยังยัง
ยังพี่
มาเก็บปืนมาเก็บปืนถอยเอฟ
เอ๊ะ
มาเชเต้กำลังวิ่งไปตรงศพที่คุณโซ่ตาย ไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นมันวิ่งมาทางนี้
เจอมันละเจอมันละเจอมันละบนหินบนหิน
เฮ้ยคุณโซ่ระหว่างเราสองคน
บนหินบนหินบนหิน
ไหนวะหาอยู่
บนหินตรงหน้าเอฟเลย
ระหว่างเราสองคนระหว่างเราตรงมองไว้ชื่อผมคุณโซ่
เอออ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงหินบนหินเลย เออมองไว้ชื่อผมเลย
ไม่ใช่ตัวเนี้ยที่เห็นนะเอฟเอฟไปเก็บปืนแล้วปืนเต็มหลังแล้ววะ
ฟังนะ แป๊บหนึ่งผมดูก่อนตัวยิงไอ้ยิมตัวแก้ผ้าปะ
มาเชเต้พี่
อ้าวคนละตัวเล่า
เนี่ยมันวิ่งอยู่แถวศพผมเนี่ยใครวะ
พี่ป่ะน่าจะพี่ป่ะ
กู ใช่ไหมโซ่
ไม่รู้เหมือนกันก็มีเราสองคนอะ
เฮ้ยคุณโซ่อย่าไล่ไล่ละไม่ใช่เต้
ตรงไหนอะ
กำลังวิ่งหาคุณโซ่กำลังวิ่งหาคุณโซ่
อ๋อเห็นละ มันโดดหยองเลย F คอดิคอดิกดให้หน่อย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนไกลกด
เดี๋ยว
F แสดงว่าปืนมันก็น่าจะไม่ค่อยมีแหละ
ไอตัวมาเชเต้เมื่อกี้ มันวิ่งลงไปแล้วลงไปฝั่งทิศนู่นทิศเขานู่น
นู่นมันยิงกันอยู่นะ
เฮ้ยกูพกมาเชพกบาเลตมาด้วยดีกว่าไม่งั้นได้หลายตัวแล้วนะ
ไอ้แก้ผ้าอยู่ไกลๆ
มีมันอย่างเดียวเลยมีแต่ทีมมันนะ
ผมด้วยอยู่ข้างพี่อะ อยู่ในพุ่มตอนนี้
ไปล่ามันกันดีกว่าเอฟป่ะ
ซ้อนกันไปซ้อนกันมาเลยนะ
เจอปะยีน
ไม่เจอพี่
มันวิ่งลงไปฝั่งเนี้ย
ใช่ใช่
เนี่ยมันไปยิงกันเองฝั่งนู้นแล้ว
ระหว่าง
ถ้าแต่มันวิ่งอยู่แต่แก้ผ้าอยู่
ผมว่ากระโดด
เออใช่แล้ว ไปเลยแถวนั้นแหละ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหใครเคาะกูตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง
ตายไปแล้วตายไปแล้วตัวที่ความมึงอะ
อีกตัวหนึ่งตรงที่ผมเลยฝั่งไกล
เฮ้ยคุณโซ่ขวาคุณโซ่ขวาคุณโซ่
โอ้ยเฮียทั้งขวาทั้งหน้าเลย
ตาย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 มาตายมาตายไอ้พลอยพี่ตายแล้ว คุณโซ่เฉียงซ้ายเลย
ยืน ยืนหน้าพี่อะยืน
ๆโอ้ยเหี้ยสองตัวเหี้ยแม่งงูตัวหนึ่ง
ซ้ายตัวหนึ่งคุณโซ่เฉียงในพุ่ม
เกือบเก็บหมดตี้ตรงนั้นเมื่อกี้ ผมต้องออกเกมเข้าใหม่เหรอวะมันบอกไม่รองรับคุณลักษณะนี้ สองตัวแล้วพี่โซที่ผมอะ
อืมหาอยู่มันแอบไปบอลแล้วไอ้บอลยิงกดจัด
หมอบหมอบมันหมอบระวังงู ใครวะที่มันมีแต่ตัวอะไร
มันน่าจะเข้ามาเพราะมันเห็นประกาศเซิร์ฟอะ ของฟรีใครก็อยากเล่น
ผมจะเป็นตัวผู้หญิงแก้ผ้าใส่หมวกตลอด
เอฟตาย
สวย
โอ้ยตายเพียบเลย
หมดครับไม่สนลูกใคร
นี่เอาสไนไปอยู่ตรงเขานี่สบายเลยนะเนี่ย
เอาปืนเข้าบ้านก่อน
ตัวหนึ่ง
พี่โซที่พี่โซมีปืนสโคปไกลวะ
เออมี
มามา
ตายอีกหนึ่ง หลังต้นไม้ยิน ตัวผู้ชายหลังต้นไม้ต้นไม้ใกล้บ้านเราอะ
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวกูออกเกมเข้าใหม่ก่อน มันภาพมันไม่นี่ไอ้เหี้ย ออกคอยแม่งบั๊ก
เดี๋ยวผมดูฮะถ้ามันโผล่มาอีกทีดู
ขวาในฝั่งน้ำใช่ปะเห็นแล้วเห็นแล้วใกล้ใกล้เห็นแล้ว
ขวา เออ ทางอีอ่ะ
ขอแบบดุๆอะ
นะ ดูไหมล่ะ
มันยิงฟรีอะแต่ยังไง
<laughs> มองไม่เห็นตัว
มันยิงกันหลังป่าอีกแล้วพี่
เนี่ยบอกยินเอาสไนแม่งไปยืนบนเขายิงลงมาเลยกูว่า
โอ้มองยากว่ะ
ต้นไม้
ใช่เหรอ
หมอก
มันเยอะเออมันมองยาก
หมอกหมอกลงอีกเนี่ย
อ๋อเซิร์ฟมันจะรีนี่หว่า
เฮ้ยปืนหายปะ
ถ้าไม่อยู่ใกล้ตัวก็หาย
หลังจากที่ยิงกันอยู่พักหนึ่งก็หมดเวลา raid แล้วครับซ่อมบ้านกันตามระเบียบโอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย